ครับผมทาทาบางนาตราดนะฮะวันนี้ผมขออนุญาตมารีวิวนะฮะเพื่อเป็นข้อมูลให้ลูกค้านะครับเกิดความมั่นใจในตัว รถยนต์ทาทานะครับ วันนี้เราจะมา คุยกันที่จุดเดียวนะครับคือจุดของ กึ่งกลางของล้อหลังนะครับกับเนื้อที่ของตัวกระบะบรรทุก เนี่ยตามที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะฮะเราจะทราบกันเลยนะครับว่าความกว้างของกระบะจะอยู่ที่ 1.72 เมตรนะฮะความยาว2เมตร50นะครับแต่วันนี้ที่จะให้มาดูก็คือในเรื่องของ การที่เรียกว่า balance นะฮะ balance มีผลยังไงครับ มีผลทำให้เกิดล้อหน้ายกตัวขึ้นนะฮะหรือหน้าเชิดนั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันที่จุดกึ่งกลางนะครับ วันนี้อาจจะต้องใช้เครื่องมือช่วยนิดหน่อยนะฮะจุดของกึ่งกลางนะครับ เราสมมตินะครับ ขึ้นมาที่ตรงนี้เลยนะครับ มาที่ตรงนี้นะฮะ ผมขออนุญาตติ๊กไว้นิดหนึ่งนะครับ นิดเดียวนะครับพอเห็นนะครับ จุดกึ่งกลาง ครับ เราจะวัดจากนะฮะ หน้ารถ กับท้ายรถนะครับอันนี้ผมจะเริ่มต้นที่วัดที่ท้ายรถก่อนนะครับ ท้ายรถวัดมาถึงจุดกึ่งกลางที่119นะฮะ เห็นนะครับ119นะครับ ส่วนผมจะวัดจากด้านหน้ามานะฮะ อาจจะไม่ค่อยคล่องตัวนิดหนึ่งนะฮะ จะเห็นเลยนะครับว่า ประมาณ 136.5 นะฮะ ถามว่ามีผลอย่างไรครับมีผลแน่นอนเลยฮะเพราะว่าในกรณีที่ ช่วงท้ายรถนะฮะ เรายาวมาก สิ่งที่ตามมานะครับหน้ารถจะต้องกระดก เท่ากับในส่วนของตรงนี้ต้องมีการออกแบบให้อยู่ในช่วงของเนื้อที่ตรงนี้เยอะกว่านะฮะด้านหลัง หรือง่ายๆก็คือ2ใน3นะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของการบรรทุกนะฮะ ปัญหาเรื่องหน้าเชิด จะหมดไปเลยนะครับกับรถยนต์ทาทาซีนอนนะฮะ ใจแอนตอนเดียวนะครับ ครับผม จุดที่2เนี่ยนะฮะเรามีการออกแบบในเรื่องของ จุดกึ่งกลางของล้อหน้านะฮะ ที่จุดกึ่งกลางของล้อหน้านะครับ จนถึงจุดกึ่งกลางของล้อหลังนะครับ ให้มีความยาวถึง3 เมตร.15นะฮะ ซึ่งยาวกว่ารถกระบะทั่วไป ครับ มีประโยชน์อย่างไรครับมีประโยชน์ครับในกรณีที่เราใช้กระบะที่ยาวถึง2เมตร50นะฮะ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ากระบะเรายาวสัก2เมตร30นะฮะ2เมตร40จุดของกึ่งกลางก็ไม่มีผลอะไรนะครับแต่เนื่องจากตรงนี้นะฮะ กระบะนะฮะที่มีความยาวถึง2เมตร50นะครับ เพราะนั้นจะต้องมีจุดสมดุลเพื่อไม่ให้เกิดการนะฮะ ที่เราเห็นกันคือหน้ากระดก นะครับ โอเคครับผมขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับ ครับสวัสดีครับ